สวัสดีครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับเรียนออนไลน์ by Kruต่าย นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นเฉลยไบงาน DLTV แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะครับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เล่มที่หนึ่งเรื่องเศษส่วน นะครับทำยังไงนั้นไปดูกันเลยครับ ครับสำหรับแบบฝึกหัดนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะครับแสดงวิธีหาผลคูณและตอบในรูปอย่างง่าย นะครับข้อที่หนึ่งนะครับห้าคูณด้วยเศษห้าส่วนเจ็ด นะครับจากห้า คูณด้วย เศษห้าส่วนเจ็ด นะครับ เราก็จะได้ว่ามีค่าเท่ากับ ทำยังไงนะครับการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนเราต้องเอา ตัว จำนวนนับนะครับไปคูณกับ ตัวเศษนะครับส่วนตัวส่วนก็ยังคง เหมือนเดิมใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า ห้าคูณเศษห้าส่วนเจ็ดมีค่าเท่ากับห้าคูณห้าส่วนด้วยเจ็ด นะครับห้าคูณห้าได้เท่าไหร่ครับ ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้าส่วนด้วยเจ็ด ซึ่งสามารถตอบให้อยู่ในรูปอย่างง่ายก็คือเปลี่ยนให้เป็น จำนวนคละนะครับได้เท่าไหร่ครับจำนวนคละ เจ็ดเท่าไหร่ได้ยี่สิบห้า เจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดนะครับเพราะนั้นตอบสาม เศษเท่าไหร่ครับ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเหลืออยู่อีกสี่ ส่วนตัวส่วนเศษ ตัวส่วนเศษส่วนแท้ก็ยังคงเป็นเจ็ดอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะนั้นตอบสามเศษสี่ส่วนเจ็ด นะครับข้อที่หนึ่งตอบสาม เศษสี่ ส่วน เจ็ด ข้อที่สองนะครับ ข้อที่สอง สิบสองคูณเศษสี่ส่วนสามนะครับจากสิบสอง คูณด้วย เศษสี่ส่วนสาม นะครับเราก็จะได้ว่า มีค่าเท่ากับ เอาตัว จำนวนนับ นะครับไปคูณด้วยตัวเศษนะครับแล้วก็หารด้วยตัวส่วนนะครับตัวส่วนก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับเพราะนั้นก็จะได้สิบสองคูณสี่ นะครับส่วนสาม สิบสองคูณสี่ส่วนสามนะครับสามารถที่จะตัดกันก่อนหรือจับคูณก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าสาม สามารถที่จะหาตัวมาคูณให้เป็นสิบสองได้นะครับถ้าตัดก็จะได้สาม หนึ่งเป็นสาม สาม สี่ สิบสองนะครับเพราะนั้นก็จะมีค่าเท่ากับ สิบสองถูกตัดกับสามก็จะเหลือสี่นะครับคูณอยู่กับ สี่ นะครับสามถูกตัดไปเหลือเท่าไหร่ครับ สาม หนึ่งเป็นสามเพราะนั้นข้างล่างจะเหลือหนึ่ง นะครับเพราะนั้นก็จะได้สี่คูณสี่ส่วนด้วยหนึ่งนะครับสี่คูณสี่มีค่าเท่ากับ สี่ สี่ สิบหกนะครับเพราะนั้นข้อนี้ตอบสิบหก ข้อที่สาม นะครับสิบคูณเจ็ดส่วนเก้านะครับจากสิบ คูณด้วย เศษเจ็ด ส่วนเก้า นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับสิบ คูณด้วย เจ็ด นะครับส่วนเก้า สิบคูณเจ็ดเป็น เจ็ดสิบ นะครับส่วนเก้าเหมือนเดิม อยู่ในรูปของ เศษเกินนะครับก็ทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ นะครับเราก็หาว่า เก้าเท่าไหร่ได้เจ็ดสิบ เก้า หนึ่งเป็นเก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหก เก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า หก ห้าสิบสี่ เก้า เจ็ด หกสิบสาม นะครับเก้า แปด เจ็ดสิบสองมันจะเกินนะครับเพราะนั้นเก้า เจ็ดเป็นหกสิบสามนะครับหกสิบสามเหลือเท่าไหร่จะถึงเจ็ดสิบ เหลือเท่าไหร่ครับหกสิบสามก็เหลืออีกเจ็ด นะครับหกสิบสามบวกเจ็ดเป็น เจ็ดสิบ ใช่ไหมครับเพราะนั้นก็จะได้เจ็ดเศษเจ็ดส่วนด้วย เก้านะครับเพราะนั้นข้อนี้ตอบ เจ็ด เศษเจ็ดนะครับ ส่วนด้วยเก้าเราลองทดสอบ นะครับกลับคืนโดยการเปลี่ยนจากจำนวนคละให้เป็นเศษเกินลองดูนะครับเก้า เจ็ด หกสิบสาม หกสิบสามบวกกับ เจ็ดก็เป็นเจ็ดสิบส่วนเก้านะครับถูกต้องนะครับข้อที่สี่ สิบห้าคูณด้วยแปด ส่วนสิบสองนะครับจากสิบห้า คูณแปด ส่วนสิบสอง นะครับเราจะได้ว่า มีค่าเท่ากับ เอาตัว จำนวนเต็มนะครับมาคูณกับ เศษก็คือแปดนะครับตัวส่วนก็ยังคงเป็นสิบสองเหมือนเดิม นะครับเพราะฉะนั้นสิบแปดอ่าสิบห้าคูณแปดได้เท่าไหร่ครับ เท่ากับ สิบห้า แปด แปด ห้า สี่สิบใส่ศูนย์ทด สี่ แปด หนึ่งเป็นแปดกับตัวทดสี่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับส่วนด้วยสิบสอง นะครับสิบสองเท่าไหร่ได้หนึ่งร้อยยี่สิบ สิบสอง หนึ่งเป็นสิบสอง สิบสอง สิบก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเพราะนั้นมีค่าเท่ากับสิบนะครับเพราะนั้นข้อนี้ตอบสิบ ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ห้านะครับ สิบแปดคูณด้วยสิบเอ็ดส่วนสิบหกนะครับสิบแปดคูณ สิบเอ็ด ส่วน สิบหก มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับเอาจำนวนนับคือสิบแปดไปคูณกับตัวเศษคือสิบเอ็ด นะครับส่วนก็ยังคงเป็นสิบหกเหมือนเดิม นะครับเราจะได้ว่ามีค่าเท่ากับ สิบแปดคูณสิบเอ็ด นะครับสิบแปดคูณสิบเอ็ดได้เท่าไหร่ครับ สิบแปดคูณสิบเอ็ดได้หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะครับส่วนด้วยสิบหก นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ จากสิบหกนะครับอ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดส่วนด้วยสิบหกตัวไหนสามารถตัดได้ครับสิบหกเท่าไหร่เป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด สิบหกคูณสิบสอง นะครับเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะครับเพราะนั้นหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเหลืออยู่อีกเท่าไหร่ครับเหลืออีกหกนะครับจะเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเพราะนั้นได้สิบสองเศษหกส่วนสิบหก นะครับ เพราะนั้นข้อนี้ตอบ สิบสอง เศษ หกนะครับส่วน สิบหก ข้อสุดท้ายนะครับข้อที่หก ยี่สิบคูณด้วยเศษสองส่วนสาม นะครับจากยี่สิบคูณ นะครับเศษสอง ส่วนสาม จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบคูณด้วยตัวเศษก็คือสอง นะครับส่วนด้วยสาม ตัวเศษคูณกับอ่ะตัวเศษคูณกับจำนวนเต็ม คูณกับจำนวนจำนวนนับนะครับยี่สิบสองก็เป็นสี่สิบส่วนด้วย สาม นะครับสามเท่าไหร่ได้ สี่สิบครับสาม หนึ่งเป็นสาม สาม สองเป็น หก สาม สามเป็นเก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม แปด ยี่สิบสี่ สามสิบเป็นสามสิบ สาม เอ็ด สาม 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 สองเป็น สามสิบหก สามสิบสามเป็น สามสิบเก้านะครับเพราะนั้นได้เศษอ่าได้สิบสาม สามสิบเก้าเศษอยู่เท่าไหร่จะถึงสี่สิบครับเศษอยู่หนึ่ง นะครับ ส่วนด้วยสาม นะครับ สามคูณสิบสามได้สามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกหนึ่งก็เป็นสี่สิบส่วนสามนะครับเพราะนั้นข้อนี้ตอบสิบสาม เศษ หนึ่งส่วน สาม
เฝ้ายืนเนื้อนุ่งจอเด้
นะครับ สำหรับ เฉลยนะครับ แบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเล่มที่หนึ่งเรื่องเศษส่วนนะครับไบงาน DLTV ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อที่จะมาเฉลยไบงานที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้ครับ